ก่อนดูคุยแซ่บ Show อย่าลืมเปิดทีวีก่อน
ไม่ใช่ กด subscribe
ใช่แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะค
อ๋อ
อ๋อก็กดรีโมทด้วยสิโอเค
ะ
อืม
ค่ะ
มิสเรียนเก้าแพรรี่ ไพรวัลย์หรือหน่วยข่าวกรองแห่งเมืองทิพย์ที่ทุกโพสต์ทุกแคปชั่นไม่เคยแผ่วเลยจ้ะแม่จ๋าฟาดแหลกจนทัวร์ชาวกัมพูชาลงชามวันนี้ขอควงแฟนหนุ่มรุ่นน้องฟอร์ดเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมจนโดนแซะชาวเน็ตทานอาหารสุนัขกันเป็นแถว แถมยังไม่พอโดนแซะอีกว่าฟอร์ดตามง้อเพราะว่าเงินหมดว้ายแรงมากพร้อมขอเคลียร์ข่าวซื้อบ้านที่ดินรวมมูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาทเพราะว่าเตรียมเป็นเรือนหอและจัดงานแต่งสิ้นปีนี้จริงหรือไม่ว้ายอะไรยังไงเนี่ยวันนี้ขอต้อนรับมิสเรียนเก้าเจ้าของหน่วยข่าวกรองแห่งเมืองทิพย์แพรรี่ ไพรวัลย์และแฟนหนุ่มรุ่นน้องสุดน่ารักน้องฟอร์ด
เออ
มา ต้อนรับหน่วยข่าวกรองแห่งเมืองทิพย์นะคะคุณแพรรี่ ไพรวัลย์แล้วก็น้องฟอร์ดสวัสดีค่
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค
ะ
ชมพู่แม่เป็กกี้
ชอบ่
ะ
สวัสดีค่ะ
ความรันทุกวงการของเธอจริงๆนะ
เราต้องอยู่ทุกวงการค่ะ
ถูกต้องอ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนจะคุยกันหลายๆเรื่องราวนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจของคุยแซ่บ Show ด้วยนะกด Subscribe ใน YouTube ของ Orange Mama ด้วยแล้วก็เคาะจอเคาะใจใน TikTok ให้พวกเราเยอะๆนะคะ
นี
เอ่
วันนี้นะคุณผู้ชมต้องให้เขาจอเข้าใจเยอะๆเพราะว่าทรงผมคุณเขา
อ
โบอ่ะ
กำลังมา
อันนี้เบาแล้วก็ทรงผมไม่ทันก็เลยเอาโบติดแทนแล้วกัน
อื
ใช่เขาบอ
ม
ให้มันตะโกนไปเลย
ว่ากำลัง เอ
ตะโกนไปถึงเจมาลี
อนี่
เอ
นี
เออ่ดูอยู่หรือเปล่าคะรายการนี้เขาดังนะคะ
อ
เอ
เอ้
เออ
อถ้ามาลีดูอยู่อยากจะบอก
ย
ค่ะ
อะไรมาลี
พักเนาะรู้สึกเหมือนจะเหนื่อย
<laughs>
พักเถอะนะรู้สึกเหมือนจะเหนื่อยเนาะ
อ่า
เออคิดว่าเขาดูแล้วเขารู้ไหมว่าเราล้อเลียนทรงผมเขาก่อนหน้านี้
โอ้หนูว่าเขาดูหนูว่าเขาติดตามโซเชียลเมืองไทยอยู่เพราะว่าไม่งั้นเขาจะไม่ออกมาล่าสุดเขาบอกว่าขอให้เบาๆหน่อยเพราะว่าเขาก็เจอนักรบไซเบอร์ของเราไป
เนอะ
อ่า
นะคะ fake news ใส่เขาช่ำอยู่เหมือนกัน
เออ
<laughs> ถึงกับแบบต้องออกมาร้องขอชีวิต
ก็เฟกมาเฟกกลับไม่โกง
อ่าก็นั่นแหละอืมก็เขาเป็นคนเริ่มเราไม่ได้เป็นคนเริ่มค่ะ
ใช่ไหมล่ะฮะ ค่ะ
เขาแบบข้อมูลเขาไม่ค่อยจะกรองเท่าไหร่หนูก็เลยต้องตั้งหน่วยข่าวกรองขึ้นมาสู้กับเขา
ค่ะ
อืม
คุณคะคุณหน่วยข่าวกรองทุกวงการเลยแนวชายแดนคุณก็เป็นหน่วยข่าวกรองวงการสีเหลืองคุณก็เป็นหน่วยข่าวกรองทีเนี้ยเรื่องทั้งหมดดิฉันอยากถามแต่ว่าตอนนี้คุณมากับผู้ชายเนาะ
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะบอดี้การ์ดค่ะช่วงนี้ต้องมีบอดี้การ์ดไปไหนมาไหนเออ
นั่นน่ะสิ ช่วงนี้หวานฉ่ำมาอันนี้คู่นี้เขาฉ่ำกว่าชายแดนอย่างนั้นดุเดือดยิ่งกว่าอีกนะเอ่อ
ใช คุณคะเป็นไงบ้างคะกระแสคุณทั้งคู่ก็เห็นว่าดูเดือดเหมือนกันในโซเชียล
ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนเอ็นดูเราเยอะติดตามเราอะไรอย่างนี้ค่ะก็ขยับนิดขยับหน่อยก็ไม่ได้เลยคนก็จ้องอะไรอย่างนี้นะคะเออมัน
ค่ะ
อืม
จะเลิกกันอีกเมื่อไหร่กูจะได้กูจะได้เตรียมทำข่าวอะไร
เอ้ย
เอ
อย่างนี้
เอ
อ
จะ
อ
เฮ้ยแต่
ได้รอสมน้ำหน้ามันอะไรอย่างนี้
อืมแต่ครั้งนี้กลับมาหวานฉ่ำเพราะว่าดูสายตาน้องฟอร์ดไม่ละสายตาจากคุณแพรรี่เลยนะคะ
ครับผมกลับมารอบนี้ก็ดีกว่าเดิมครับ
อื
เออยังไงฮะไหนรีวิวให้พี่เป๊กฟังสิ
ม
ก็ก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับที่ห่างกันไปอ่ะเหมือนผมอ่ะใส่ใจเขาไม่มากพอด้วยเหมือนเหมือนยังแบบหาคนผิดอยู่คนนั้นผิดคนนี้ผิดมัวแต่แบบทะเลาะกันแล้วก็ไม่ได้แบบ ดูแลกันมากกว่าเดิมแต่ผมอะคิดว่านะถ้าสมมุติว่าคนกลับมารักกันอะมันจะมีสองอย่างเลยก็คือมันจะดีกว่าเดิมกับแย่กว่าเดิมครับผมก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นผมยังทำไม่เต็มที่ครับ
ครับ
ก็เลยอยากกลับมาแบบเออเดี๋ยวลองดูใหม่ดีกว่าว่าแบบเออถ้ากลับมารอบนี้เต็มที่มันจะดีกว่าเดิมไหมอ่ะปรากฏว่ามันก็ดีกว่าเดิมครับ
อืม ค่ะในทุกๆวันเพราะตั้งแต่เดือน
เออ
ใช่ครับ
กุมภาเนาะก็หวานฉ่ำกันมา
เมามอย
ห้าหกเดือนแล้ว แต่ทีนี้คู่รักคนดังแหมคู่นี้เขาก็คู่คนดังชาวเน็ตสนใจ
<laughs> ครับ
ไม่ตอนเลิกกันไงชาวเน็ตก็แบบว่าเห็นไหมแพรรี่บอกแล้วเห็นไหมนู่นนี่นั่นฟอร์ดบอกแล้วสุดท้ายเขากลับมาคืนดีกันตอนนี้ชาวเน็ตนะไม่พิมพ์แล้วเพราะว่านั่งหอนอยู่บ้าน
อืม เออ
เออเขาบอกกินอาหารหมากันไปแถวเลย
มันไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะไม่ถึงขนาดนั้นแต่เราก็เข้าใจเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็เป็นห่วงเราแหละเอ็นดูเราเขาก็ไม่อยากให้เราแบบเออเลิกกันโดนหลอกหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเขาก็อาจจะเป็นห่วงเรา
ค่ะ
อืม
ค่ะทีนี้กลับมาคบกันละใครง้อใครก่อนนะจุดที่จะกลับมาคบกัน
จริงๆอะผมอะไปง้อเขาก่อน
ง้อยังไงอะลูก
ก็ตอนแรกเขามีแฟนใหม่ไปก่อนใช่ไหมครับ
เออ
อาจารย์คุณก็เครื่อง สตาร์ทติดง่ายเหมือนกัน
อะ อะไร
อ้าว
นะคะ
นะคะ
เขามีแฟนเขามีแฟนใหม่ไปก่อนแล้วทีนี้เหมือนพอรู้ว่าเขาโสดเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยลองกลับไปง้อดูดีถ้ามันติดมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้
เออ เออ
ที่เห็นใน TikTok อะเห็นมีถ่ายคลิปเป็นแบบว่า
ย
lip sync เพลงนู้นเพลงนี้อันนั้นคือวิธีการง้อของฟอร์ดหรือเปล่า
ไม่ครับอันนั้นอ่ะผมก็อัดไปเล่นๆอย่างนั้นแหละแต่ผมอ่ะไปง้อเขาจริงๆตอนที่ไลฟ์สด TikTok อีกทีนึงอย่างนี้ครับ
อ่าฟอร์ดพี่ถามหน่อยก่อนจะง้ออะรู้ว่าเขามีแฟนใหม่เปิดปุ๊บติดปั๊บเนี้ยใจเรามันรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นอะ
เออเขาขอ
ตอนที่เขาแบบมีแฟนใหม่เหรอครับ
มีแฟนใหม่แล้วอะ
ตอนเขามีแฟนใหม่ผมก็อยู่อยู่ได้ครับอยู่คนเดียวได้
ก็ยินดีกับเขา
เอ
ใช่ครับ
แอบเศร้าไหม
อ
นิดๆเออแต่
มันก็ต้องมีบ้างเลยอะครับเออ
รับบทพระเอกละ
พอเขาโสดปุ๊บเดินหน้าจีบเดินหน้าง้อเลย
ใช่แต่พอเขาโสดปุ๊บเราก็อ่าโอเคสะดวกแล้วครับก็เริ่มเลย
ก็ง้อเขา ง้อเนี่ยติ๊กเออง้อยังไง
ง้อยังไง
ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยกล้าหรอกครับกลัวเขาจะวีนแต่
<laughs> เราขี้วีนเหรอคะ
<laughs> ไม่
ชอบ
เราเป็นคนขี้วีนไหมคะ
ไม่ใช่หนูอาจจะเป็นคนพูดเสียงดังเป็นคนชอบ
อ๋
เออ
พูดเสียงดังพูดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะผู้ชายอาจจะคิดว่าเราตะคอก
อ อืมแต่จริงเสียงดังเฉยๆอ่
<laughs> จริงๆเสียงดังเฉยๆฟอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับที
า
อืม
นี้เหมือนวันนั้นเขาไลฟ์สดอยู่ผมก็ไลฟ์สดอยู่ผมก็เลยลองขอไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
ขอจอยกันขึ้นขึ้นคู่
ใช่ครับขึ้นไลฟ์คู่ด้วยกันก็เลยแบบอ่า ตอนแรกเขาก็บอกเรียกเป็นพี่เป็นน้องกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่เราไม่อยากให้คนแบบมันเหมือนแบบว่าเอ้ยมาเล่นๆหรือเปล่าทำไมเดี๋ยวคบกันคุยกันหนูก็เลยให้ชัดเจนก่อนตอนนี้คือแค่กลับมาคุยกันหมายถึงว่าเออถ้าคุยกันก็ต้องเป็นพี่น้องกันก่อนแต่ถ้า
อ่า ครับ อืม
อืม
จะตกลงกลับมาคบกันเราค่อยว่ากันเคลียร์ให้มันชัดเจนเดี๋ยวคนจะว่ารักๆเลิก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 รักๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เอาจริงๆแพรรี่ก็คือเป็นมนุษย์ที่เรียกได้ว่า
ค่ะมันจะแบบ
มีสติสัมปชัญญะดีมากทุกอย่างในการใช้ชีวิตเป๊กว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่น่าเอาเยี่ยงอย่างทีนี้ในการที่แบบว่ามีแฟนมันกรองยังไงถึงใจอ่อนตอนที่เขามาง้อ
ขอบ
อืม
ไม่เอ่อหนูก็รู้สึกว่าไอ้ตอนที่เราแยกกันไปเนาะมันไม่ได้มีประเด็นเรื่องของมือที่สามหรืออะไรเรื่องของการนอกใจไอ้ประเด็นมันแค่ว่าเออเรายังหาจุดที่พอดีระหว่างกันไม่ได้ไลฟ์สไตล์คนนึงแบบเอ่อ คนนึงแบบนิ่งเฉยคนนึงแบบ action มากกว่าอะไรแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วเราไม่อยากอยู่ตรงจุดนี้เราอยากหาอะไรที่มันมีสมดุลกัน
ค่ะ
ค่ะ
ให้มันเหมือนว่าเออต่างคนต่างแสดงออกที่มันพอดีกันอะไรอย่างนี้
ฉันหวานแล้วเธอก็ไม่หวานอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เออประมาณนั้นประมาณเฉยชากับฉันจางเย็นชาอะไรอย่างนี้แล้วหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยเรื่องพวกนี้มันจูนได้มันจูน
เออ เออ
ค่ะ
ได้มันไม่ใช่เป็นประเด็นที่มันเหมือนเออแบบมือที่สามอะไรอย่างนี้หนูก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ยังไม่มีแฟนแล้วก็เออเออเราเราไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังเหมือนว่ายังอยู่ที่เดิมอยู่อะไรอย่างนี้กลับมาแล้วหนูก็รู้สึกไม่ไม่มีเหตุผลที่จะแบบรังเกียจเขาหนูแค่รู้สึกแบบนี้
ค่ะ อืม เออพื้นฐานและ
เอ
เออ
จิตใจก็
เออ
อ
รักกันอยู่แหละทีนี้มันต้องเคลียร์ใจกันก่อนไหม
แล้วดีไหมครับ
<laughs>
คือกลับมาคราวนี้มันจะไม่มีปัญหาเดิมๆไงมันก็ต้องเคลียร์
อ่า
ติ๊กไหม
ใจก่อน
อะไรชอบอะไรไม่ชอบ
เคลียร์ครับ
เออ
เคลียร์
อะไร
เยอะเลยครับ
เคลียร์ได้เยอะมากเลยค่ะแม่เป็กแม่เป็กกี้คือแต่ก่อนเหมือนเวลาถ้าสมมติว่าเราแบบมีอะไรที่เรารู้สึกไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บไว้เนาะแล้วเราก็จะ
ใช่ครับ
อืม
คิดว่าผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงนะกระเทยอ่ะชอบคิดว่า
อืม
เดี๋ยวเออผู้หญิง <laughs> เดี๋ยวเออผู้ชายคงจะรู้เองแหละอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ประชดประชันไปอะไร
เอาผู้หญิงนั่นแหละเหมือนกันนิสัยเหมือนกัน
อืม
อย่างงี้มันก็ปรากฏว่ามันก็มันก็ไม่ได้ผลแบบที่เราคิด
อืม
อืม
ครั้งนี้ก็คือกลับมาก็เลยจะรู้สึกว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรคุยเลยทันทีนะ
อืม
อืม
ก็ถ้าอะไรเราไม่โอเคเราไม่สบายใจหนูก็จะคุยกับเขาเลยว่าอันนี้ไม่สบายใจ
อืม
อืม
เออแล้วเขาก็จะบอกว่าเออฟอร์ดต้องทำยังไงหรือพี่แพรรี่ไม่สบายใจแบบไหนอะไรอย่างนี้
หรือเราต้องการความหวานยังไงเราก็จะบอกเขาเลยไหมคะรอบนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมอ่ะ
น่ารักอ่ะ
มันก็จะทำให้แบบอันนี้กันง่ายค่ะ
แต่ทีนี้ชาวเน็ตพอกลับมานอกจากกินอาหารหมารอบนี้แล้วเขาก็มีคำคอมเมนต์อีกบอกว่าเฮ้ยฟอร์ดกลับมาเพราะรักจริงหรือเปล่าอยากง้อจริงหรือเปล่า
โลกใบนี้มันขับเคลื่อนด้วยการด่าไงมันก็ด่าไว้ก่อนเออ
เออเขาก็บอกฟอร์ดกลับมาเพราะจะมาเกาะกระแสดังกลับจะมาเอาเงินอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เงินหมดเขาบอกฟอร์ด
เออ
อัน
เงินหมด
เออ
อันนี้ต้องให้พี่แพรรี่พูดเลยครับว่าฟอร์ดมาเอาเงินพี่แพรรี่หรือเปล่า
มีไปออกรายการหนึ่งคอมเมนต์ฉ่ำเลยเงินหมดเงินหมดแต่หนูเข้าใจ
อ่าเงินหมดเงินหมด
feeling ของคนแบบหนูเข้าใจความคิดเห็นของคนในสังคมเนาะเพราะเขาต้องมองแบบนี้อยู่แล้วหนูอายุมากกว่าแถมเป็น แอล จี บี ทีฟอร์ดเขาเป็นเด็กผู้ชายเป็น
อืม
อืม
หนุ่มอย่างเงี้ยแล้วมาคบกับหนูจะหาคู่ที่แบบเออคบกันเพราะว่าเข้าใจกันจริงใจกันหนูว่ายากคนต้องมองอย่างนี้อยู่แล้วร้อยทั้งร้อยก็คงก็มองว่าเงินเงินเงินทั้งนั้นแหละก็ไม่เป็นไรหนูให้สิทธิ์คนอื่นที่จะมองแต่ว่าใดๆคือหนูสองคนรู้ว่าว่าหนูหนูสองคนคบกันในสถานะไหนแล้วก็ยืนยันนะคะว่าคบกันเนี่ยมีแต่ให้เขาทำงาน
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยล่าสุดเขาซื้อกระโปรงกระเป๋าก็มีคนไหว้แล้วหนูซื้อให้จริงไม่ใช่เขาเก็บตังค์ซื้อเอง
อืม
อืม
เขามีธุรกิจของเขาทำน้ำพงน้ำพริก
เพราะจริงๆ จุดเริ่มต้นน่ะพี่แพรรี่เป็นคนสอนน้องฟอร์ดไลฟ์ขายของให้ทำมาหากินด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ครับ
ใช่อยากให้อยากให้เขายืนด้วยตัวเองได้แล้วทุกวันนี้เขายืนได้แล้วนะต่อ
ถูกไหม
อืม
ให้เขาไม่ได้คบกับหนูช่วงที่เลิกกันเขาก็ยังมีรายได้เพราะเขาขายเสื้อเป็นขายน้ำพริกได้อะไรอย่างนี้เขาก็มี
อืม
อืม
กลุ่มคนที่ตามเขา
เคยได้ยินคำหนึ่งที่ฟอร์ดพูดบอกว่าพี่แพรรี่ไม่ได้ให้ตังค์แต่ให้ความรู้ซึ่งมันมีคุณค่ากว่าเงิน
อืม
ใช่ครับ
ตรงนี้ยังไงครับ
คือจริงๆพี่แพรรี่อ่ะตั้งแต่คบกันมามันก็ปกติอยู่แล้วครับที่คนจะด่าว่าแบบเออฟอร์ดมาหาพี่แพรรี่เพราะเงินอะไรเงี้ยแต่มันก็มันก็ห้ามความคิดเขาไม่ได้หรอกครับแต่จริงๆอ่ะพี่แพรรี่เขาแบบสอนงานมากกว่าอย่างผม มีวันหยุดอะไรเงี้ยผมไปช่วยพี่แพรรี่ขายทุเรียนด้วย
อืม
อืม
ไปช่วยไลฟ์ขายของขายน้ำพริกแต่ก่อนเนี่ยครับผมก็เลยแบบเรียนรู้มาจากพี่แพรรี่จนได้เออเดี๋ยวลองมาทำดูบ้างมันก็ได้ผลจริงๆครับ
ครับ
อืม
ฟอร์ดฟอร์ดรู้ไหมว่าฟอร์ดโตมากับคนที่มีคุณภาพเพราะว่าพี่แอบไปเห็นฟอร์ดเวลาตอบคอมเมนต์คนที่มาในแย่ๆที่บอกว่าอุ้ยเนี่ยฟอร์ดไม่มีตังค์มาก่อนแพรรี่กินแล้วฟอร์ดเขาบอกว่าพี่ครับถ้าคิดว่าผมไม่มีเงินพี่ซื้อน้ำพริกผมก่อนเลยครับ
อ่าใช่เขาจะเขาเก่งมากน่ารักเขาจะไม่ค่อยไม่เหมือนหนูหนูจะบวกอย่างเดียวเลยแต่เขาใจเย็น
เนี่ยอันนี้คือดีเออน่ารัก เออใช่แต่เขา ยิ้มหวานเจี๊ยบเลยคนก็ด่าเขาไม่ลง
เน
อืม
อืม
าะอ่ะให้ดูการกระทำเขาดีกว่าอย่าเพิ่งพิมพ์คอมเมนต์เลยอยากบอกอะไรขอบคุณที่คอมเมนต์แรงๆไหม
อ่าคอมเมนต์ไปเถอะค่ะถ้าทำให้ชีวิตดีขึ้น
เออแต่จริงๆพี่แพรรี่เขาบอกว่ามันมันมีมันมันไม่มีใครมาลดคุณค่าเราได้นอกจากตัวเราเองครับฟอร์ดก็
<laughs>
อืม
ฟังมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ อืม
อีกหนึ่งอย่างตอนนี้ที่เห็นแล้วเราก็อยากเห็นหลังๆออกสื่อหวานฉ่ำตลอดเดี๋ยวหอมเดี๋ยวจุ๊บทำไมเดี๋ยวนี้ทำง่ายขึ้น
เจี๊ยบ โอบหลังนู่นนี่นั่น
เราต้องถามเขาต้องถาม
ชวนกันปิดไฟอะไรก็ไม่รู้เออ
เออ เอ อ อะไรกัน
เอาช่วงนี้มันอยู่ด้วยกันมานานแล้วครับมันก็ไม่ต้องเขินเหมือนแต่ก่อนแล้ว
นะจ๊ะ
แสดงว่าเมื่อก่อนไม่ทำเพราะเขิน
เออ
เขินฮะเอาพี่แพรรี่ก็เขินเหมือนกันอ่ะ
มันแบบแรกๆเนาะคนมาคบกันอ่ะมันมัน
อืม
คนจากที่มันไม่รู้จักกันแล้วอยู่ดีๆมันมาเป็นแฟนกันมันก็ต้องอาศัยเวลาเนาะแม่เป๊กกี้หนูว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้มันเหมือนแบบ
ค่ะ
feel มันไม่ได้เป็นแค่แฟนมันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อยากเห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้อยากดูในไลฟ์สดแล้วอะ
เอ้ย
หวานยังไงบ้าง
เออจุ๊บได้ไหมจุ๊บโชว์ได้ไหมเออ
อ่าได้ได้ครับได้ได้
เออเอาดิฟอร์ดเอาดิ
เออ เอ้ยเขาทำไม่เขินแล้วจริงๆด้วย
เอ้ย
ไม่แล้วอะไรไหมนะตอนนี้ฟอร์ดอะแซวพี่แพรรี่เก่งมาก
อ่
ใช่พูดเก่ง
รู้ตัวป่ะ
า
รู้ตัวป่ะ
แล้ว
เออ
อยู่ดีๆ
หนูก็หนูก็คิดว่าย้อนไปถ้าหนูย้อนไปได้หนูไม่น่าจะไปแบบไม่น่าแบบทะลึ่งตึงตังใส่นางเลย
อ่า
เพราะ
เออ
เพราะว่านางจะจะ
ว่า
ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดเป็นคนใสๆมากแต่ก่อนครับพี่แพรรี่จะเป็นคนที่แบบชอบแหย่ทะลึ่งอะไรเงี้ยแล้วฟอร์ดก็แบบเอ้ยถ้า
สวนกลับ สู้กลับ
ถ้าไม่สู้กลับฟอร์ดก็จะอายอะไรเงี้ย
เออแล้วเวลาเขาเดินกันอยู่ในสวนทุเรียนเห็นมีคลิปหนึ่งนะฟอร์ดเขาตะโกนระวังนะครับคำแก้วเขามีงูแบบแบบขำแบบ
แล้วหนูทำให้หนูไปไม่ได้เลยแล้วตอนหลังๆหนูไม่กล้าแซวนางแล้วกลัวนางแบบแซวคืนแรง
เออ เออ ไม่ตอนหลังสู้ไม่ได้นะเห็นหลายดอกเลยสู้ไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้ สู้ได้ไงมันบอกคำแก้วมีงูอย่างเงี้ย
เอ อวิชาแกร่งกล้าขึ้นเอาอย่างนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนฝากความลับมาให้คุณผู้ชมค่ะเป็นความลับแต่ยังไม่ให้ตอบตอนนี้นะคะเป็นใครเดี๋ยวเดี๋ยวมาตอบช่วงหน้าคุณผู้ชมกลับมากับคุยแซ่บโชว์นะคะเรื่องใหญ่เรื่องเด็ดเห็นว่าซุ่มจะแต่งงานมีเรือนหอแล้วด้วยแต่
อ่า
จะมีคนหนึ่งซึ่งเราไม่บอกว่าเป็นใคร
เขายืนยันไหมล่ะ
เขายืนยันเขามีความลับจะมาบอกคู่นี้เออมาเฉลยเลยเป็นใครไปดูค่ะมา
อืม
สวัสดีแพรรี่กับฟอร์ดนะฮะตอนนี้พี่ปองทัวร์อยู่กับติดทัวร์นะที่ญี่ปุ่นที่โตเกียวกำลังไปเที่ยวก็สำหรับความหวานของแพรรี่กับฟอร์ดก็อุ้ยเขาหวานแหววกันมากนะฮะสำหรับคู่นี้นะก็แบบคิดถึงกันสวัสดีเจ๊ที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขาแบบมอบดอกกุหลาบให้กันอุ้ยพวงใหญ่ๆมากมาย เวลาไปทานข้าวก็จะมีถ่ายรูปตรงนั้นตรงนี้ แล้วเขาฟอร์ดจะเจ๊เจ๊อะไรอย่างเงี้ยนะน่ารักน่ารักเวลาผมเจอฟอร์ดผมจะชอบเข้าไปกอดเขาหอมแก้มเขาแพรรี่ก็จะเอ้ยพี่ปอง ของหนูของหนู นะครับน่ารักน่ารักตลอด เคยเห็นทะเลาะกันไหมโอ้ อันนี้ พี่พูดได้ใช่ไหม <laughs> เออพยายามนึกนะครับจริงๆไม่ใช่ผมเห็นคนเดียว นะแล้วก็ไม่ได้การทะเลาะด้วยนะแพรรี่ก็จะประกาศเลย ประกาศเลยเลิกค่ะ <laughs> เราเลิกกับเขาแล้วค่ะ แพรรี่กับฟอร์ดก็ อยากให้รักกันมากๆนะครับแล้วก็มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ได้ฝากน้ำเชื้อได้ฝากน้ำเชื้อได้นะแต่เชื้อไม่ดีก็ของพี่ก็มีนะครับแล้วก็ฝากแพรรี่ว่า คฤหาสน์ของน้องก็มีห้องพี่ปองด้วยนะฮะผมไม่สร้างบ้านอะไรเพิ่มละนะผมก็ไปอยู่กับคนนั้นคนนี้บ้างมีคนเคยถามว่ารู้ไหมว่าแพรรี่เป็น ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้จริงผมก็จะบอกว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรผมรู้แต่ว่าเขาเป็นน้อง นี่ซึ้งแล้วสิรักกันมากๆนะแล้วก็อย่าลืมไปงานแต่งกูด้วยฟอร์ดแพรรี่รักกันมากๆนะพูดพร้อมกันนะใครที่ยังไม่หลับนะฟอร์ดแพรรี่รักกันมากๆแล้วเฮียเต็กนะหนึ่งนะหนึ่งสองสามฟอร์ดแพรรี่รักกันมากๆนะ
ตายละอยู่ญี่ปุ่น
ทางไกลนะ
<laughs> สงสารลูกทัวร์เนาะอยู่ดีๆต้องมาแบบ
ใช่สิ
<laughs> เดี๋ยวเขาเป็นไกด์หรือเปล่าก่อน
มาอะไรไม่รู้นะ
เออไปรับ
เขาเป็น
เป็นไกด์
จ็อบก็เปล่า
เป็นไกด์หรือว่าไปเที่ยวกับเขา
อ่าแต่เสื้อพี่
เออ
รู้เก่ง
ปองนี่น่าซื้อให้ใหม่มากเลยนะเสื้อรัดมากนะ
โอ้
ก็ได้ข้อความสรุปว่ารักแพรรี่
แต่ดีนะคลิปสั้นถ้าคลิปยาวนี่อาจจะขาดอากาศหายใจได้เพราะคำแหมวน่าดูเลยเมื่อกี้
รัก <laughs> เขาบอกฝากเรามาอย่างนี้อยากบอกกลับอะไรกับพี่ปองบ้าง
ก็จริงๆชอบทุกครั้งเลยประโยคสุดท้ายที่เขาจะพูดเสมอว่าเขาไม่รู้หรอกว่าหนูเป็นอะไรแต่เขารู้ว่าหนูว่าเป็นน้องเขาอันนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออไม่ว่าจะแบบเราผ่านเรื่องราวอะไรกันมาเยอะเนาะอย่างหนูกับพี่ปองไงจนถึงวันนี้ก็คือความสัมพันธ์ความเป็นพี่เป็นน้องมันก็คือยังสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด
อืม อืม
ค่ะ
ระหว่างเราสองคน
อืม
ชื่นใจเนาะ
ชื่นใจค่ะชื่นใจเรามีกัลยาณมิตรที่ดีแต่ว่าแต่คนอื่นเลยตัวเองจะแต่งก่อนหนูอีกที่
ชื่นใจรักทั้งคู่
นี
จริงอ่ะหนู่ว่าแซวแกแกถามเฉยๆอ่ะแล้วแพรรี่ล่ะหนูบอกอ๋อไม่เป็นไรให้พี่ก่อนเดี๋ยวน้องทีหลังแกก็เลยอาจจะคิดว่าหนูจะแต่งบ้างมั้งอะไรอย่างนี้
ค่ะ พี่พี่ปองนี่เขาจะแต่งเดือนประมาณไหนฮะ
อ่าธันวาค่ะ
ธันวาครับ
โอ้จะแต่งนี้ธันวานี้แล
ยี่สิบเจ็ด้นี้ค่ะ
วแต่ของแพรรี่นี่ยังไม่ต้องตอบว่าจะแต่งเดือนไหนอะไรยังไงไม่รู้แต่ว่าณ
แต่งก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เห็นบอกว่าซุ่มนะซุ่มทำเรือนหอตอนนี้โปรยเงินไปแล้วกว่าสามสิบล้านเอ
โอ
อย่าเพิ่ง
๊ยเอา
อ
ตอบอย่าเพิ่งตอบอุบไว้ก่อนเดี๋ยวมาตอบช่วงหน้าจ้า
เออ ค่ะแต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย
แต่งเลยแต่งเลยแต่ง
อะไรคะ
แต่งเลยแต่ง
เลย
อะไร
ไม่แต่งไม่รู้แต่ว่าณตอน้นี้นะคุณแพรรี่นะไม่รู้จริงหรือเปล่ากระแสในโซเชียลบอกว่าซื้อ
โอ แหม
แบบทุเรียนอ่ะเขาเรียกว่าไร่สวน
สวน
อ่าสวนทุเรียนนะครับ
ทุเรียนให้หนึ่งภูเขา
โอ้โห
แล้วก็คาเฟ่ด้วยแล้วก็เรือนหอเนี่ยตอนนี้สามสิบล้านแล้วยังไม่จบเลยยังไงฮะฟ
แม่ ตายแล้ว
เออ
อร์ด
กลัวเลยพอบอกว่าซื้อไร่ให้เป็นภูเขาเนี่ย
อ่า
<laughs> อย่ามาลงที่ฉันนะคะมันเป็นโซเชียลมันชอบเมาส์แล้วก็แฟนหนูอ่ะมันตัวดีเลยคือมันชอบเวลามันไป
เออ
ไปสวนทุเรียนไปอะไรอ่ะเขาก็จะชอบไปถ่ายแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยทุกคนมาดูสวนพี่แพรรี่ซื้อให้
อ่า
แต่เป็นสวน
เออ
แล้วกลุ่มแล้วกลุ่ม
ใครสวนคนอื่น
สวนใครก็ไม่รู้เราแค่เราแค่ไปตัดเฉยๆไปเอาลูกเขาแล้วคนก็เชื่อไง
อ๋อ อ๋อ
เอาแล้วร้านกาแฟกับบ้านล่ะ
กาแฟก็คือทำค่ะเป็นธุรกิจแต่บ้านก็คือถ้าเขาจะไปอยู่ด้วยยินดีเอ
ค่ะ
เออ
เออ
อ
ซ้อมแต่งซะก่อนเลยวันนี้หอมกันกลางรายการอีกสักทีได้ไหม
อ่าได้ครับได้ถ้าขอมาก็จัดให้เลยครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ปฏิเสธเลยอะ
โอ้ย ขอแบบอุ้ยขอแบบ ประชิดตัว
เออ
เออแบบเอาแบบแน่นๆ
อย่าไปบ้าจี้ตามแม่เป็กกี้นะ
มามา มามา อ่ะทีหนึ่งอ่ะ
เออ
แน่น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 
เออเออ
อื
เอ้
มไม่เห็นหอมเขากลับบ้าง
ย
หอมหอมเบาๆเดี๋ยววิกหลุด
เลยอะ
<laughs> ชอบ
หอมหอมกลับหน่อยสิหอมกลับหน่อย เอ
เออ
อ ยินดีนะยินดีกับการกลับมาครั้งนี้ขอให้
ขอบคุณค่ะ
ชื่นใจ
มีความรักที่มีแต่รอยยิ้มและสดใสตลอดไปมีข่าวดีก็เชิญพวกเราด้วย
ยินดีค่ะต้องไปให้หนูนะเป็นเกียรติได้
ค่ะ ไปจ้าไปจ้าถ้าต้องการพิธีกรหรือว่าอะไรก็บอกได้
เออ
อ๋อได้เลยใช่ไหมคะ
เลยแจ้งได้เลยได้เลย
ฉันเป็นพิธีกรเธอโชว์ไป
เอาอะไรก็ได้ขอให้เป็นส่วนร่วมของเขาเถอะโอเควันนี้ขอบคุณคุณแพรรี่นะแล้วก็ต้องขอบคุณแทนคนไทยด้วยที่ออกมาเป็นกระบอกเสียง
นะ
call out นะคะในทุกๆเรื่องให้พวกเรานะคะขอบคุณน้องฟอร์ดด้วยนะคะขอบพระคุณค่
ขอบพระคุณเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะแขกรับเชิญที่น่ารักของเรานะคะส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารด้วยนะคะวันนี้คุยแซ่บshow หมดเวลาแล้วนะคะเจอกันพรุ่งนี้จ้ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บshow เสร็จแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ